ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม DjCgCannonZ จาก Aqualize Wall อีกแล้วนะครับผม กล้องอาจจะไม่ชัดนะขอโทษ โอเค ตอนนี้ก็อยู่กับเกม In In Bioshock นะฮะ Bioshock นะฮะ เกมในที่หลายๆคนก็รู้จักดีนะครับผม Yes sir นะฮะ วันนี้เรามาเล่นเกม เรียกว่าเก่าแล้วนะฮะ แต่ว่าเฮ้ยมันไม่เก่ามากหรอกแม่อย่าพูดอย่างนั้นสิ ไปเอาชั่นกัน เดี๋ยวเขาปรับอะไรก่อนนะครับผม เสียงมันน่าจะเบาไง ผมก็เลยต้องปรับนิดนึงนะฮะ ไม่ถึงเสียงไมค์ผมน่าจะเบาผมเลยต้องปรับตามนิดนึง นิดนึง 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 ประมาณนี้น่าจะได้มั้ง ถ้าเบาไปก็บอกผมด้วยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะอาทิตย์ละ part นะฮะ โอเค มา โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ไป ผมเล่นไว้แล้วนิดนึงนะ แล้วก็เคยดูของคนอื่นแล้วนิดนึงนะฮะ แต่ไม่เคยดูจบเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เพราะว่าพอจะกำลังจะดูจบปั๊บแม่งก็ลืมนะฮะ แม่งก็ลืมมาดูต่อนะฮะ สุดท้ายก็ไม่ได้ดูจบนะ รอเล่นเองแม่งเลยแล้วกัน easy medium hard medium อือหือไป medium นะครับ ผมขอบอกนะ เอฟ พี เอส ผม ไม่ได้เก่งนะ ไม่ได้เก่งจริงๆ อันนี้มีปุ่มอะไรเพิ่มด้วยแป๊บนึงขอจัดเก้าอี้ โอเค บอกบอก Infinite มันมีภาคอื่นไหมอ่ะ ผมอยากผมเริ่มสงสัยแล้ว เพราะว่ามันแบบโอช็อคแล้วมันด้านล่างมันเพิ่งโผล่อะไรเงี้ย โอเค มา
Are you afraid of God?
คือไม่ต้องตกใจนะที่ผมมองตรงนี้ก็
But I'm afraid of you.
คือ ดู iPad ไปด้วย เวลาเล่นเกมอะไรผมก็ทำอย่างนี้หมดนะ The mind of the subject will desperately struggle to create memory whose name เอ้ยใจเย็นสิ หนึ่งพันเก้า ร้อยสอง
Are you going to just sit there?
As compared to what?
โอ้
Standing?
Not standing, rowing.
ว้าว นี่มันอะไรเนี่ย ที่นี่อยู่ที่ไหน
Rowing? Hadn't planned on it.
So you expect me to shoulder the burden?
เอาเอาเอา หมุนหมุนหมุนกล้องไม่ได้แล้วอ๋อได้เอาของ
No,
ก่อนเอาของก่อน
I don't expect you to do all the rowing.
โง่ บุ๊กเกอร์
And why is that?
Coming here was your idea.
ดูอ่านชื่อไม่เสร็จพอดี กูก้มลงไป
My idea?
I've made it very clear that I don't believe in the exercise.
ดูได้ไหมดูกระเจียวตัวเองได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร
The rowing?
ไม่เป็นไร
No. Imagine that's wonderful exercise.
สวัสดีครับทั้งสองคน
Then what?
ผมจะบอกว่าผมจะไ
The entire thought experiment.
ม่ไม่แปลอะไรเยอะแยะนะ
Excuse me.
เดี๋ยวเอาเอา
How much longer?
กูกูขอถามอ๋อ
One goes into an experiment knowing one could fail.
มันจะไปไหนนี่ไงบุ๊ก เกอร์เดวิดนะฮะ
One does not undertake an experiment knowing one has failed.
ไออันนี้คืออะไรอ่ะเอ่
Can we get back to the rowing?
อ
I suggest you do, or we're never going to get there.
หนึ่งสอง สอง
No, I mean, I'd greatly appreciate it if you would assist.
กุญแจอันนี้คือภาพคนที่เราตามหาใช่ อันนี้ใช่
Perhaps you should ask him.
อันนี้รู้อันนี้รู้อยู่
I imagine he has a greater interest in getting there than I do.
แล้ว ก็ไงต่อเออ
I suppose he does, but there's no point in asking.
ครับผม
Why not?
Because he doesn't row.
อันที่ กล้องผมไม่ชัดนะ
He doesn't row.
ขออธิบายก่อน
No,
คือแบบ
he doesn't row.
ผมใช้กล้องโน้ตบุ๊กนะฮะ
Ah, I see what you mean.
<laughs> มันก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เอาไปชนไมค์ตัวเอง โอ้
We've arrived.
อีด้า โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่ประปะประทับ ประภาคาร เออ ใช่ ประภาคาร โอเคป่ะ เราปีนขึ้นไปเลยดีกว่า นี่ผมปรับพวก option ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนเล่นครั้งแรกมา
Shall we tell him when we'll be returning?
Would that change anything?
กระโดดลงไปได้ป่ะ
It might give him some comfort.
อ้าว อ้าว
Well, at least that's something we can agree on.
อ้าวไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
Hey! Somebody meeting me here?
I'd certainly hope so.
It does seem like a dreadful place to be stranded.
เฮ้ยมันดีนะ ระบบเสียงเวลาคุยกับ
Well, maybe there's someone inside.
อย่างเช่น เออมันออกแค่ข้างขวาข้างเดียว ถ้าเกิดเราเราฟังจากตรงเนี้ย อ่า แล้วแล้วเรือเรืออยู่ด้านขวาเราตรงเนี้ย แล้วคุยกันอ่ะ อุ้ยมันออกข้างขวาข้างเดียว อุ้ยระบบเขาดีว่ะ แต่ถ้าเราฟังแบบตรงๆหน้าๆ ก็จะเป็นขวาซ้ายใช่ป่ะ โอ้ระบบดีจริงๆว่ะ แต่รู้สึกจะเก่าละ เฮ้ย เราปีนได้ป่ะ กด E ปีนไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร เดินขึ้นไปนะ ตามธรรมเนียมของ BioShock มีอะไรข้างๆไหมจ๊ะ มันต้องมีอะไรเก็บ BioShock ชอบมีของเก็บอย่างเงี้ย เออ อย่างเงี้ย โอเค อันนี้ผมไม่รู้เนี่ย save แรกผมเพิ่งมาเห็นว่ามันมีทางเนี่ย save เนี่ย มา ไปกันก่อน David Drinking use the go แบบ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 
Excuse me. It's Booker DeWitt.
แบบไม่ทัน
I guess you're expecting me?
โอเค เราทำอะไรก่อนครับ use brush โอ้ยหน้าเรานี่หล่อเหลาจริงๆเลยเทียบกับหน้าในกล้องนี่คนละอย่างเลย <laughs> เดี๋ยวอ่านก่อน
Good luck with that, pal.
Of of this is shall I watch three มีของไหมอ่ะ ต้องการของอย่างด่วนเลย โอ้ ตาไวนะเราเนี่ย มีกระป๋องนะ มีกระป๋องด้วยกระป๋อง มีผมด้วยนะ แคนกระป๋อง มาเล่นมุกอะไรตรงนี้ โอเค อะไรวะ From Sodom shall I read three
Is anyone here?
มีใครอยู่นี่ไหม
Hello?
ไม่มีใช่ไหมเอ้ยเอาละใครใครอยู่นั้นเอาป่ะ มันแฮปไม่มีอะไรเลย เออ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 หันหน้าตามอันนี้อะไรครับ Shooting เหรอ เอา learn shall I take three เหมือนทำสามครั้ง ตรงนี้มีของปะไม่ชอบมีของซ่อนๆไว้อะผมก็เลยต้องหาหาหน่อย แรกก็อาจจะเห็นผมหาของอะไรเงี้ย เก็บไม่ได้เลยสักที่เดียว จุย
Shit.
โอ้นี่มาอะไรอะ Learn this pen use ต้องเก็บก่อน เก็บก่อน อ๋อ เก็บมีดได้ปะไม่ได้ด้วย ของมีดเริ่มน่ากลัวแล้วไม่ไหวแล้ว น่ากลัวไปไหน เสียงมันเริ่มไม่เป็นใจแล้วครับ Oh my god. In New Eden so shall I ผมก็ไม่ได้แปลหมดนะ แปล แปลหมดผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน ผมไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นฮะ โอเค อ่ะ ตรงนี้ผมเคยมาแล้ว โอเค ไป สิบหกเหรียญนะฮะ สิบหกเหรียญเท่ากับกี่ใคร
Wait a minute, that card.
ใครทำอะไร ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ทำอะไรวะ อ๋อ อ๋อ ลืมลืมลืม โอเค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  อันนี้ อันนี้คือกระดิ่งอันที่หนึ่ง เออ หนึ่ง สอง สาม มันมีรูปไว้ หนึ่งก่อนใช่ไหม อ่า เอาใหม่ หนึ่งครั้ง สอง โอเค เฮ้ย ได้ด้วยเว้ย แล้วไงต่อ โอ้โหย ไอ้เหี้ยตกใจ โอ้ นี่จริงๆเอาจากตรงนี้เลยก็ได้นะ ท้องฟ้าสีแดง ท้องฟ้าคำราม กูตกโดดไปได้ปะ นี่มันบังไว้ เสียวตกไปเนี่ย ไอ้นี่คืออะไร อุ้ยอุ้ยแสงอะไร แสงอะไร มันคืออะไร ตับไตไส้พุง ไม่ใช่ ฮัลโหล มีใครอยู่นี่ อุ้ย เสียงนี้ทำให้กูตกใจอีกแล้วอ่ะ ขอบอกไว้นะ คลิปนี้มีคำหยาบแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง อ่ะ เก้าอี้รักแท้ แพ้ระยะทาง
All right. Looks like they expect me to sit in their fancy chair.
เก้าอี้ มันต้องเป็นมีอะไรแน่นอน ผมไม่กล้าเข้าไปเลย ผมกระโดดขึ้นไปได้ปะแบบ ไปยืนอยู่บนเก้าอี้อะไรเงี้ย พี่เลนอะไรเงี้ย เออ กระโดด กระโดดขึ้นไป ไอ้บ้า เข้าไปนั่งสิเฮ้ย เออ นั่นแหละ อืม เข้าเนื้อเรื่อง เข้าเนื้อเรื่อง
The hell? Yeah, go!
นอนแล้ว
Make yourself ready, Pilgrim. The bindings are there as a safeguard.
Hell is going on?
กูจะไปไหนครับ
This can't be good. Huh?
อะไรวะ
No!
โอ้ย ปืนกู
No, no, God damn it!
Ascension.
ดูมันทำปืนกูไปแล้ว
Ascension in the count of five.
ปืน
Count of four.
No, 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 no.
Three.
ช่วยกูด้วยเอากูออกไปที
Two. One.
เดี๋ยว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 หู
Ascension. Ascension.
กำลังจะไปบนท้องฟ้า เกาะ ท้องฟ้าเกาะอะไรได้
Five thousand feet.
ตามหาวันพีซนะครับ เกาะท้องฟ้าไปสู้กับใครนะเอเนลอะจำชื่อไม่ได้
Ten thousand feet.
อุ้ยอุ้ย
Fifteen thousand feet.
ตกใจนึกว่าหน้าใคร หน้าตัวเอง เออ โอ้
Hallelujah.
ภาพสวยมากเลยอ่ะ ผมนี่อึ้งเลย โอ้ยมันมีแสงเงาด้วยดูดิถ้าขึ้นสูงมากมันจะมีเงาโดนดวงอาทิตย์ใช่ไหมแล้วลงมานิดหนึ่ง โอ้ อันนั้นคืออะไรฮะ ปีกนั่นอ่ะ ปีกขนนกเหรอ เป็นคน เออ ช่างมันแล้วกัน อันนี้บอลลูน บอลลูนบอยที่อยู่ใน Final Fantasy หรือเปล่า นั่นมันคนละบอลลูนกัน อันนี้ใครอ่ะ Father Comstock โอ้โห ลงเบาๆไม่เป็นหรือไงวะเนี่ย โอ้โห จังหวะนี้ลงละ เออ เอามืด เอามืด ชอบตัดบทแบบมืดอ่ะ อ้าว กูไม่ได้อ่านอีก โอเค โอเค if we will not let ใจเย็น and each we this เออเออเอามันขึ้นแหละ มันขึ้นแหละ วาง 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 อ่ะ เตรียมอ่านอย่างเงี้ย I last change for then โอ้โหเชิญเชิญจะทำอะไรก็ทำเลย นั่งเงาหัว เออ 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 And the prophet shall lead the people to the new new Eden อะไรอ่ะ ถึงแล้วเหรอ โอ้มีเลือดแล้วครับ เลือดขึ้นแล้วแสดงว่าต้องให้ทำอะไรแน่นอน เอ้ยผมลืมไปแล้วตรงนี้ทำอะไรต่อ ทำอะไร อ้าว อ๋อ แขนกูเป็นรอยไหมเนี่ย อ๋อ เพิ่งทำเล็บใหม่อยู่ด้วย ไอ้เก้าอี้บ้า กูขึ้นมานั่งอีกรอบเลยเอาดิ กูแบบกูจะอยู่ตรงเนี้ย ไม่ไปไหนแล้วอ่ะ น่ากลัว N อ๋อ Navigator N ย่อมาจาก Navigator นี่โอเค Auto save ครับ เวลา save กระตุกนะ บอกเลย ครับผม อืม ไม่มีอะไร The seed of the
The seed of the prophet.
Crucial มึงก็อ่านกับกูเหรอ อ่ะ มึงอ่านให้เสร็จเลย อ่านเสร็จแล้วใช่ไหม The Mountain of Man เฮ้ย สวัสดีครับ เหมือนนี่เลย หน้าตาคุณคุณนะ The Welcome City เมืองแห่งการต้อนรับเหรอ หน้าเหมือนวันเดอร์มอร์เลย เอ้ย ไม่ใช่วันเดอร์มอร์ ด็อกเตอร์ดอร์นะ ด็อกเตอร์ดอร์ เกตการ์ดโอเพน เปิดการ์ดที่มอบอยู่ โอ้ มีของเลย นี่ ไป ผมขอเก็บอันนี้ เฮ้ย เก็บไม่ได้เหรอ มันไม่มีจุดออกมาให้เก็บเหรอ อ่า มีอะไรด้วยอ่ะ โดของเขาหมดเลยตอนนี้จังหวะนี้ ไม่มีแล้วใช่ไหม โอเค ไปทางนู้นกันดีกว่า สวัสดีครับแม่นาง แม่ นาง
Gotta find the exit out of this place.
ชื่ออะไรฮะ โอ้ไม่เอาดีกว่า เราจะไม่ลบหลู่นะฮะ J What the fuck
Love the prophet because he loves the sinner. Love the sinner because he
เขาชอบอะไรนะ
Excuse me.
is you.
Where am I?
Without the sinner, what need is there for a redeemer?
อ๋อเราคุยกับเขาอยู่ใช่ไหม
Let's keep such questions to myself unless I want to get paid.
เฮ้ยแล้วกู ฟังสองทั้งวิทยุทั้งคนกูฟังรู้เรื่องแล้วนะ
Forgiveness.
ช่างเขาไปแล้วกัน แต่ผมไม่รู้เรื่องอะไร เดี๋ยว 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 เดี๋ยวให้ท่านชมนะฮะ ช่วย ช่วยบอกด้วยแล้วกัน เพราะผมไม่ได้เล่น ไม่ได้ดูคลิป BioShock มาเป็น เป็น เป็นปีแล้วล่ะมั้ง อือฮึ ลืมไปหมดแล้ว บอกเลย เอ่อ ว่ากล่องอยู่ไหนบ้าง แต่ที่รู้มันต้องมีทุกที่ อ่าฮะ มันต้องมีทุกที่ที่มันเป็นห้องรกๆอะ อะไรมาเนี้ย ถ้าห้องเข้าได้ก็คือมีอะ อ่าฮะ อ่า ได้สี่สิบสี่ สี่สิบสอง แล้วยุงมากลับอีก ไอ้บ้า ป่ะ ไปต่อดีกว่านะครับ ขอบคุณนะ แต่ตะกี้คุณพูดอะไรนะ ไม่ได้ฟังเลยวะ อีกรอบได้ไหมพี่ ไม่ได้ด้วย ทำหน้าเมินใส่ อืม ทำไมตรงนี้ต้องทำเป็นน้ำพุวะ ถ้าเกิดเด็กมานี่หัวขมำตายได้เลยเนี่ย โอ้โห โอ้ยทำไม่ดีว่ะ อู้ยสัตว์อะไรวะเนี่ย ไป ไป เอา เอาติด <laughs> ติด
And every year,
โอ้ย สัตว์
on this day of days, we recommit ourselves to our city and to our prophet, Father Cox.
กระจาย สงสาร เราหน่อยสิ มันไปไม่ได้
We recommit through sacrifice
จะไปเก็บของ นู้น ก็ไม่ได้
and the giving of thanks, and by submerging ourselves
เอ๊ะ กูเดินตรงไปก็ได้อะ
in the sweet
เอาเลย
waters of baptism.
คนนั้นที่จะจมน้ำตายใช่ไหมไม่ใช่
And lo, if the prophet had struck down our enemies, it wounded him,
ยุงนี่ก็ จะอื ม รีนึกหนาเนี่ย
and not railed against the Sodom beneath us,
ตบมือกัน ที่ช่างมัน
it would have been enough. If the prophet had just railed against the Sodom beneath
เสียงมันเดวันมอเลย
Is it someone new? Someone from the Sodom below, newly come to Columbia to be washed clean before our
สวัสดีครับพี่
our founders and our Lord?
ลุงหน้าตาเหมือน
I just need passage into the city.
ใน ฟาคาย เลยอะ
Passage to the city. Brother, the only way to Columbia is through rebirth in the sweet waters of baptism.
What the only way พูดอะไรเนี่ยให้เกียรติผมด้วยนะ
Will you be cleansed, brother?
ผมนี่วันเดอร์มอร์เลยนะ ฮะ
It's either this or turn around and get back on that rocket.
โอ้เป็น เอ่อ
Might as well get it over with.
ไม่รู้ว่าหาของอ่ะเผื่อมีของ
Come and be cleansed. Hallelujah!
Accept to enter ไปก็ได้มึงจะทำอะไรกูอ่ะ จับกูถ่วงน้ำใช่ไหมกูรู้ละแล้วตะกี้ทำไมจับมือแล้ว
Hey.
I baptize you in the name of our prophet, in the name of our founders, and the name of our Lord.
ไม่โดน เอาละครับ ลาโลกครับ ละ จริงๆให้กูตกจมน้ำตายเลยก็ได้นะไม่ว่ากัน
The of Columbia. I don't know, brothers and sisters, but this one doesn't look clean to me.
ทำไม เวลาเข้ามันแรงกูนะโอ้ยเดี๋ยวถ้าได้ปืนนะจะมาฆ่าทิ้งใครเคาะประตูครับมาโอ้วัด
Who's there? Who's there?
เดี๋ยวนะในนี้มีของไหม
What do you want?
We had a deal to wit. Open this door right now.
I told you. I'm not gonna do it.
มันรู้สึกไปกลับ
Go away.
Mister DeWitt! Mister DeWitt!
อ๋อเราชื่อเดวิดเออเราชื่อเดวิดอ๋อในในนั้นคือชื่อเราชื่อวอลเคนเดวิดนะครับคือชื่อของเราเองอ่าฮะ What is it man ใครมาพังบ้านเมืองนี่ซ่าโอ้ยพลังน้ำอ่าตอนแรกนึกว่าชี้ไอ้นั่นให้นะตอนแรกจริงๆนะไอเนี่ยนึกว่าชี้ไอ้นั่นให้เนี่ย
That idiot priest needs to learn the difference between baptizing a man and drowning one.
โอเคเราไม่ทันเรื่อง อยู่ในน้ำเราเดินช้าด้วยเอออันนี้ค่อยดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยเนี่ย
I need to find a landmark and figure out where the hell I am.
ถือ ดาบให้แล้วดาบก็แทงตัวเองตายอะไรเงี้ยเหมือนซามูไรใช่ไหมคนนี้เป็นซามูไร แน่นอน
To Father Franklin, a key of gold so that Eden might have industry that set
อันนี้เขาสวดมนต์กัน อยู่ปล่อยเขาไปแล้ว
Our prophet fills our lungs with
her above.
อันนี้เดินไปได้ปะ
water, so they may better love the air.
อ่าฮะของโดกินแอปเปิลแม่ง เงินเงินใครวางเงินแถวนี้บริจาคใช่ไหม
He who crossed the Delaware
รู้คุณรับบริจาค
with flaming sword and wings of angels,
อุ้ยนี่มันไอรอนแมนหน้าตาคล้ายกัน
watch over me
เลยว่ะ
and lend me strength.
<laughs> เฮ้ย พี่
Shield my mind from fear and doubt,
อนาคต พี่ได้ชุดเกราะเหล็กนะ
so that I may hold fast against all invaders.
เพราะรู้ว่าเกมนี้มันเก่าแล้วไงก็เลยต้องบอกเขา
Against ignorance and tyranny.
เป็นคำใบ้
Share with me your wisdom and let the light.
คงไม่ฟังละ
By the sword
And the scroll.
and the scroll and the key.
แน่ใจนะว่ามาทำบุญหรือว่ามาจูจีกันครับพี่
Amen.
น่าจะจูจีกันแล้วนะ นั่งกันอย่างนี้เลยสักพักขอจับมือเอาจับมือกันอยู่กูใช่ว่าว่าละว่าละ
Your inspiration and imagination transcend.
เดาละเดาถูกละ จูจีกันแน่นอน
Just 'cause the city flies don't mean it ain't got its fair share of fools.
ต้องมีของอยู่ในนี้ อ่าเห็นไหมผมเดาถูก
All right. Still got a girl to find.
อ๋อมีมีด้านล่างด้วยโอเค ไม่มีละไม่มีละใช่ไหมโอ้ไม่มีแล้วใช่ไหมโอ้ยต้องห้ามค่าสายตาเป็นเวลาเป็นเงินเป็นทอง yes sir เวลาเป็นเงินเป็นทองตลอดปี What the What is this man? Why I am อ่าฮะผมว่าวันนี้ได้อัดสอง part แน่เลยมันยาวจัดเลยตอนเริ่มต้นเนี่ยแหละยาวโคตรไปนะครับบาย
Only docks here between nine A M and eleven.
New Eden Square
It's got a waterfall and everything.
ไอ้นี่ก็จูจีกัน
Just. I bet we can have something arranged.
คนไม่มีแฟนแล้วมันผิดตรงไหน อันนี้ อันนี้ อันนี้รักสามเศร้าแน่เลยใช่ไหมพี่ พี่รักสามเศร้าใช่ไหมเนี่ย คืออันนี้คือแย่งแย่งสองคนนี้แย่งไอ้นี่กันนะ อันนี้ เกย์
It's damned inconvenient when buildings don't dock on time.
หน้าตานี่ใช่เลย
Good to see you.
โอ้ย ของฟรีอ๋อลุงให้ผมเหรอขอบคุณนะลุง thank you ครับ
Full transcript of the Prophet's recent address to you,
ไม่มีของ ไม่มีของ
Colombian people, on the holy forgiveness of our dear Lady Comstock, our beloved mother of forgiveness.
อะไรวะ
That statue.
Like does not matter to a Liberty Scout.
มีของให้โดไหม
There's no room for preference,
ในนี้คือกินกันหมดแล้วใช่ ไหม
only duty.
ไม่แบ่งให้กูเลย จริงๆเราก็ไม่รู้จักกันนะ แต่แบ่งเอาเอาใครทักมาแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมก็ขอปิดสัญญาเตือนก่อนปึ๊กโอเคจะได้ไม่มีเสียง Yes sir เฮ้ยเราไปทางนู้นก่อนทางนู้นรู้สึกจะเป็นทางไปต่อเขาให้เข้าได้ปะฮันซันฮัสซันฮัสซันฮัสซัน
Never hire an artist, my dear fellow. They are a temperamental and unreliable lot to a man.
อ๋อตรงนี้นี่ มันคุณคุณเนอะ ตอนเราเปิดใช่ไหม เขาก็เข้ามาในนี้เออ
I told him that the park is exceedingly far behind schedule. The, the, the landscaping is half finished. The, the statuary hasn't arrived. The fountain is full of rainwater, for God's sake.
โอเคอยู่นี่ไง อันนี้แกผมไม่ผมไม่ผมผมขอไม่ฟังนะ
Still unplanted.
รู้ว่ามันช่วยอะไรได้บ้างแต่ ว่า
Should have been done months ago.
Uh-huh.
อ๋อเรดิ
Do you know what he told me?
โอ
He said that he was tired,
มี บ่นเหรอ
that, that the work had taken much from him.
พี่ทำให้ ผมบ้างสิเดี๋ยวผม
I said,
คิด
good God, man, don't tell me about details.
คิด แต่แต่ขอแบบถูกๆได้ปะ
Just get it done.
โอ้ไม่สนใจคุณ
Mm-hmm.
เลยเว้ย
You almost finished down?
สงสัยคนนั้นให้ลูกให้ของให้ให้ตังค์เยอะนะ
I thought I detected a
โอเค
bit of an accent from our way.
ต้อง มีของสิในนี้ เวลาเป็นเงินเป็นทองครับ โล่ทุกอย่างอากินไม่ได้นี่ก็อ่าได้ โอ้ยโอ้ยของหนักของใหญ่เว้ยของใหญ่ มีอะไรไหม ไม่มี มีอะไรไหม ไม่มี โอเคครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ เราจะเข้าไปสู่เมืองอะไรนะ The Eden Square กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวไว้จบไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พูดซ้ำอีกแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวสิ อ่า ใช่ นะไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย โอเค บาย